สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ดูยอดมันสิคะเพื่อนๆนี่ สะออนสะออนอ้าวลมพัดหนีเอ้ยนี่ เอ้ย ดูยอดมัน อืมยอดนี้ไปด้วยยอดนี้ไปด้วย ก็ยอดนี้ไปด้วยอุ้ยเยอะเยอะ โอ้ เดินมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆข้างถนนนี่เดินมาเรื่อยๆเพราะมันเยอะค่ะ นี่ เฮ้ย โอ้ย คิดถึงแต่บ้านนอกเนาะ เก็บงี้นึกถึงบ้านเรา เต็มเลยค่ะเพื่อนๆนี่ อืมงามงามงามโอ้ย ลมมันพัดค่ะเพื่อนๆลมเย็นลมหน้าร้อนมาแล้วดูยอดนั้นสิคะ งามงามมันงามจนมันตก อืม เอ้ย งามจริงๆเลยอืม อืม โอ้ย ได้ผักมาอย่างเดียว <laughs> วันนี้ค่ะ รู้สึกเพลียๆเพราะว่านอนน้อยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ดูผักค่ะ <laughs> ได้ผักมาแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ดูค่ะ ผักเดี๋ยวเทเลยดีกว่า ดู ถุงไปเกาะหนามขาด รอบนี้เป็นรอบ เลหลัง เดี๋ยวยายเพ็ญจะล้าง เยอะค่ะ <laughs> แกงขี้เหล็ก เอ๊ะจะแกงขี้เหล็กดีไหมเนี่ย ไม่อยากจะแกงเลยค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญชอบกินเป็นผัก หืม โอ้ย เดี๋ยวให้ชมเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โหยอดหนึ่ง ดูยอดมาสิคะเพื่อนๆ ยอดใหญ่มาก อวบมาก ใหญ่มาก ไม่เก็บไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญจะ ล้าง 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 แล้วก็ซอย ซอย แล้วก็เก็บใส่ถุงค่ะ เอาไว้ใช้ค่ะเพื่อนๆนี่ เป็นนั่งสลัด นั่งสลัดออกค่ะ เพราะว่าเพื่อความแน่ใจ เวลามันสายแล้วนะคะเพื่อนๆ ยายเพ็ญก็ต้องเช็คค่ะ ถึงมันจะงาม ยายเพ็ญก็ต้องเช็ค เพราะว่าถ้ามันสายแล้ว หนอนหรือว่าเพี้ยมันมาชอบลงค่ะ สลัดทีละหน่อยค่ะ สลัดทีละหน่อย เพื่อความปลอดภัย หรือว่าแปลกปลอมค่ะเพื่อนๆบางทีสัตว์เล็กสัตว์น้อยแปลกปลอมมา เอ้ย มันสายแล้วเราก็ยังจะไปเก็บมันอยู่เนาะ ปล่อยให้เป็นช่วงของหนอน ของเพี้ยมันมั่ง ขอโทษทีนะจ๊ะ อนุโมทนาบุญให้หากชีวิตใดเสียชีวิตเพราะ ฉันก็ขอให้เป็นว่าเรียกว่าเปลี่ยนภพเป็นภูมิ เป็นมนุษย์สมบัตินะจ๊ะ เป็นนักบวชจะได้ไป มรรคผลนิพพานจ้ะ จะเขย่ามันให้หมดเลยค่ะ ทีละนิดทีละหน่อย ตีมันออก เสร็จแล้วก็ไปล้างอีกที อืม มันงาม อืม ไม่อยากเอาออกมาจาก โอเคนะจ๊ะขอโทษขออภัย ดูยอด นี่ก็คือผักขี้เหล็กที่ยายเพ็ญเก็บมาค่ะ งามมากเลยค่ะเพื่อนๆรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายของปีค่ะ เดี๋ยวจะเก็บอีกทีก็นู่นปีหน้านู่นเลยค่ะปีหน้าถึงจะได้เก็บ งามมากและได้เยอะมากเลยค่ะไม่คิดว่าจะได้ผักงามๆในช่วงปลายปีนะคะเพื่อนๆเพราะนี่มันก็สายแล้วเนาะ ได้เยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวยายเพ็ญจะ หั่นหั่นหั่นแล้วก็แบ่ง แล้วก็เก็บไว้ใน ในตู้แข็งนะคะแช่ตู้แข็ง งามไหมคะเพื่อนๆหืมสุดยอดเลยค่ะงามค่ะ